สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านสโลบาร์คาเฟ่กันนะครับ และลูกค้าในร้านสโลบาร์คาเฟ่ว่าเขาคิดยังไงกับร้านนี้ เชิญรับชมได้เลยครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่เก่ง
สวัสดีครับ
พี่เก่งครับผมขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับร้านนี้หน่อยครับ
ครับผม
คือว่าพี่เก่งครับส่วนใหญ่ลูกค้าคนเยอะวันไหนครับ
จริงๆที่นี่จะคนเยอะก็ จะเป็นเสาร์อาทิตย์ ถ้าส่วนมากครับที่จะคนเยอะหน่อย วันธรรมดาก็ประมาณหนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
แล้วหยุดร้านงานหยุดหมายถึงแบบร้านหยุดวันไหนครับ
ร้านนี้เราจะเปิด วันจันทร์เดี๋ยวนะไม่ใช่สิหยุดจริงๆอะอยู่วันอังคารหยุดทุกวันอังคารครับ
อืมครับ
อยู่วันอังคารเปิดตั้งแต่9 โมงถึง6 โมงเย็นครับ
อืมครับแล้วสุดท้ายนี้พี่เก่งมีอะไรจะฝากไว้ไหมครับ
ก็ ฝากอะไรดีฝากร้านเนี่ยครับก็ ถ้าใครมีโอกาสผ่านมาแถว พุทธบูชานะครับก็ฝากมาสโลบาร์ครับ พุทธบูชา29พอสโลบาร์คาเฟ่ครับผม
อืมโอเคครับขอบคุณมากครับพี่เก่งสวัสดีครับ
อยู่ ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลูกค้าผมขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับ รสชาติกาแฟหน่อยครับ อ่ากาแฟที่คุณลูกค้ารับประทานไปเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยนะครับเคยมาครั้งแรกลองดูติดใจ
อืมโอเคครับแล้วบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงครับส่วนใหญ่
ก็ชิลๆนะครับ มี ริมน้ำนั่งเล่น
อืม
เวลาแบบเงียบๆ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและรับชม ครั้งหน้าผมจะไปทำคอนเทนต์ที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับบ๊ายบาย